พบรหัสรุ่นของ iPhone 15 ในฐานข้อมูลของ BIS ก่อนเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ เผยความเร็วพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 พร้อมเทียบกับ iPad Mac วิศวกรสร้างเคสชาร์จ AirPods Pro ดีไซน์โปร่งใสใช้พอร์ต USB-C ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ พบรหัสรุ่นของ iPhone 15 ในฐานข้อมูลของ BIS ก่อนเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในวันที่ 12 กันยายนนี้ จึงไม่แปลกใจที่ Bureau of Indian Standard BIS หน่วยงานมาตรฐานแห่งชาติของอินเดีย จะเริ่มให้การรับรอง iPhone 15 แล้ว เว็บไซต์ MySmartPly รายงานว่ามีรายชื่อ iPhone รุ่นใหม่ที่มีหมายเลขรุ่น A3090 อยู่ในฐานข้อมูลของ BIS ซึ่งคาดว่าจะเป็นสมาชิก1ใน 4 ของ iPhone 15 Series โดยช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เคยถูกพบ iPhone รุ่นใหม่ที่มีหมายเลขรุ่น A3094 ในฐานข้อมูลของ BIS เช่นเดียวกัน ปัจจุบัน Apple ยังไม่มีอุปกรณ์ใดที่ใช้หมายเลขรุ่น A3090 และ A3094 จึงคาดว่าทั้งคู่เป็น1ใน 4 ของ iPhone 15 Series ขณะที่ iPhone 14 มีหมายเลขรุ่น A2649 A2881 A2884 A2883 และ A2882 ที่มา MySmartPly เผยความเร็วพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 พร้อมเทียบกับ iPad Mac iPhone 15 ถูกอ้างถึงบ่อยครั้งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอร์ตเชื่อมต่อจาก Lightning มาเป็น USB-C ทำให้เกิดความคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่ไวขึ้น รวมถึงการชาร์จที่เร็วขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปอย่างที่หลายคนคาดคิด มิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security เชื่อว่าพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนอกจากอินเทอร์เฟซ เนื่องจากจะถูกจำกัดด้วยมาตรฐาน USB 2.0 หมายถึงความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุด 480 เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วเท่ากับ Lightning บน iPhone ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อาจรองรับ USB 3.2 หรือ Thunderbolt 3 เป็นอย่างน้อย ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุด 20 เมกะบิตต่อวินาที หรือ 40 เมกะบิตต่อวินาที ถ้าหากคำทำนายของนักวิเคราะห์ถูกต้องแม่นยำ พอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Series จะมีความเร็วสูงสุดดังนี้ iPhone 15 Pro Max มีความเร็วสูงสุด 20 เมกะบิตต่อวินาที หรือ 40 เมกะบิตต่อวินาที USB 3.2 หรือ Thunderbolt 3 iPhone 15 Pro ความเร็วสูงสุด 20 เมกะบิตต่อวินาที หรือ 40 เมกะบิตต่อวินาที USB 3.2 หรือ Thunderbolt 3 iPhone 15 Plus ความเร็วสูงสุด 480 เมกะบิตต่อวินาทีหรือ USB 2.0 iPhone 15 ความเร็วสูงสุด 480 เมกะบิตต่อวินาที USB 2.0 ขณะที่พอร์ต USB-C ของ iPad และ Mac มีความเร็วสูงสุด Mac ทุกรุ่นความเร็วสูงสุด 40 กิกะบิตต่อวินาที Thunderbolt iPad Pro 2021-2022 ความเร็วสูงสุด 40 กิกะบิตต่อวินาที Thunderbolt iPad Pro 2018-2020 ความเร็วสูงสุด 10 กิกะบิตต่อวินาที USB 3.1 Gen 2 iPad Air 2022 ความเร็วสูงสุด 10 กิกะบิตต่อวินาที USB 3.1 Gen 2 iPad Air 2020 ความเร็วสูงสุด 5 กิกะบิตต่อวินาที USB 3.1 Gen 1 iPad mini 2021 ความเร็วสูงสุด 5 กิกะบิตต่อวินาที USB 3.1 Gen 1 iPad 2022 ความเร็วสูงสุด 480 เมกะบิตต่อวินาที USB 2.0 ที่มา MacRumors วิศวกรสร้างเคสชาร์จ AirPods Pro ดีไซน์โปร่งใส ใช้พอร์ต USB-C เคนพิโลเนล วิศวกรที่ปรึกษาด้านการสร้างต้นแบบฮาร์ดแวร์ เคยเปลี่ยนพอร์ต Lightning ของเคสชาร์จ AirPods Pro ให้กลายเป็น USB-C และล่าสุดได้ออกมาอวดโครงการใหม่ ด้วยการสร้างเคสชาร์จ AirPods Pro ให้มีพื้นผิวโปร่งใส มองเห็นหูฟังที่เก็บอยู่ข้างใน ไม่แน่ใจว่าโครงการล่าสุดของเคนพิโลเนลได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวเลือก Transparent ของ Beats Studio Buds Plus หรือไม่ แต่ก็ใกล้เคียง เพียงแต่ตัวหูฟังยังคงเป็นสีขาวทึบไม่ได้โปร่งใสเหมือนกับหูฟังของ Beats เคนพิโลเนลสร้างเคส AirPods Pro ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ Formlabs Form 3 บวก โดยใช้กระบวนการพิมพ์ SLA Stereolithography สร้างเคสที่มีความโปร่งใสจากวัสดุเรซิน ก่อนจะนำทุกอย่างมาขัดเคลือบเงาประกอบเข้าด้วยกันโดยใช้สกรูและน็อตยึดแทนกาว อีกทั้งยังใช้พอร์ต USB-C แทนที่ Lightning ด้วย โครงการปรับแต่งฮาร์ดแวร์ต่างๆของพิลโลเนลแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะส่งเสริมให้ผู้ผลิตสร้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถซ่อมแซมได้อย่างง่ายดาย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค แต่ยังช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกทางหนึ่ง ที่มาเคนพิโลเนล แอป Google Chrome สำหรับ iOS กำลังทดสอบย้าย Address Bar ไปไว้ด้านล่าง นักพัฒนาซอฟต์แวร์พบว่า Google มีแผนย้าย Address Bar บนแอปพลิเคชัน Chrome ไปไว้ด้านล่าง ซึ่งแอป Safari ของ Apple เคยทำมาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อน สตีฟ โมเซอร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์พบว่าแอป Google Chrome สำหรับ iOS เวอร์ชัน TestFlight มีการเพิ่มตัวเลือกให้ผู้ใช้งานตั้งค่าได้ว่า ต้องการให้แท็บ Address Bar อยู่ด้านบนหรือด้านล่างของหน้าจอ ผู้ใช้ Google Chrome เวอร์ชัน TestFlight สามารถแตะค้างไว้ที่บนแท็บ Address Bar เพื่อเปิดตัวเลือกในการย้ายตำแหน่ง หรือไปที่ Setting Address Bar การย้าย Address Bar ไปวางไว้ด้านล่าง ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานที่ถืออุปกรณ์ด้วยมือเดียว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกใจสิ่งนี้ทำให้ Apple ต้องเพิ่มปุ่มสลับตำแหน่ง เพื่อให้ผู้ใช้งานย้าย Address Bar กลับไปไว้ด้านบนได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ถูกฟ้องร้องจากเจ้าของ AirPods Max หลังพบปัญหาการควบแน่นจนทำให้เกิดหยดน้ำอยู่ภายใน ปัญหาการควบแน่นของ AirPods Max หูฟังไร้สายแบบครอบหูระดับพรีเมียมของ Apple ถูกพบปัญหาครั้งแรกตั้งแต่ปี 2021 หลังจากวางจำหน่ายครั้งแรกเพียงไม่กี่สัปดาห์ และดูเหมือนว่าปัญหานี้ยังไม่ได้รับการจัดการ จนนำไปสู่การฟ้องร้องในที่สุด เจ้าของ AirPods Max ที่ได้รับผลกระทบอ้างว่าหูฟังไร้สายแบบครอบหูของ Apple มีหยดน้ำเกิดขึ้นมากมายในที่ครอบหูหลังจากใช้งานไปสักพัก ซึ่งดูเหมือนว่าอุปกรณ์จะมีปัญหาจากการควบแน่น ผู้ใช้งานบางรายอ้างว่าหยดน้ำที่เกิดขึ้นในที่ครอบหูของ AirPods Max มีส่วนทำให้ฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนไม่สามารถทำงานได้ และยังทำให้เกิดเสียงรบกวนด้วย ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ใช้ AirPods Max ในแคลิฟอร์เนียที่ได้รับผลกระทบได้รวมกลุ่มกันฟ้องร้อง Apple เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว และยังอยู่ในระหว่างการเจรจาหาทางออกร่วมกัน โดยทีมกฎหมายของ Apple ไม่ได้โต้แย้งเรื่องปัญหาการควบแน่น แต่ตั้งข้อสังเกตว่าครอบหูของ AirPods Max เป็นแม่เหล็กที่สามารถถอดออกได้ และความร้อนรอบๆตัวผู้ใช้งานอาจทำให้เกิดความชื้นขึ้นมา ที่มากิสโมชินา และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ